รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวไหมถ้าหิวยิ่งต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิมพาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย อาร์ นิว วี อาร์ บัตรเครดิตธนาคารออมสิน
น้องหญิงพี่กลับมาแล้ว น้องหญิง
พี่ชัยภพพี่ชัยภพมาแล้ว พี่ชัยภพพี่ชัยภพกลับมาแล้ว พี่ชัยภพ สบายดีนะคะคิดถึงพี่ชัยภพเหลือเกิน
พี่ก็คิดถึงน้องหญิงมากมีของฝากจากซานฟรานมาด้วย ของฝากจากซานฟรานที่พี่ไปมา
ของฝากจากซานฟราน ซานฟรานอเมริกาเนียนะคะ
ไม่ใช่นี่มาจากซานฟรานรีเวิลด์
ซานฟรานรีเวิลด์
Safari World เอาไปเลยปะ
<laughs> เข้ารายการ สวัสดีครับพบกับผมบร๊ะเจ้าโจ๊ก
สวัสดีค่ะ และเคียวมีจียอนในรายการครัวฮาพาชิมและตอนนี้คือเราอยู่ในช่วง
ครัวฮาพาชิม ตลอนฮา
ตลอนค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ บ้านนาย The Reminiscence Boutique Hotel
ครับผม
แถวย่านสามเสนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโจ๊กคุณจียอนสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณ
ะ
ค่ะ
เต๋าเจ้าของของที่นี่
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศเป็นแบบ
ย้อนยุค
แล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่คือบ้าน
ใช่วินเทจมากเลย
บ้านเก่าหรือ
เอ่อเป็นบ้านที่ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหลังค่ะบ้านเดิมอายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบ กว่าปีค่ะ แล้วเรารื้อใหม่หมด ใช้ไม้เก่ารอบอาคารก็จะเป็นไม้เดิม
อืม
บันไดหน้าต่างอะไรพวกนี้ค่ะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นของเดิม เราสร้างให้เก่าขึ้นไปอีก เพราะว่าเหมือนทำให้เป็นบ้านคุณยายสมัยสาว
อ๋อ
อืม
คุณยายเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เกิดตั้งแต่ยุครัชกาลที่หกเพราะนั้นทรงบ้านเราก็จะเป็นทรงโคโลเนียล
ครับ ครับครับ ห้องพักมีทั้งหมด
ห้องพักเรามีทั้งหมดแค่สี่ห้องค่ะ
สี่
สี่
ใช
ห้อง
ห้อง private มากเลย
่ใช่ สี่ห้องค่ะ
ว้าว
พอเราทำโรงแรมค่ะ เรารู้สึกว่าเออในเมื่อมันเป็นสไตล์เก่า เราก็เลยมีร้านอาหารด้วย ร้านอาหารเนี่ยก็เป็นไทยโบราณหน่อย
อืมน่าสนใจ
ค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจที่สุดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
หาแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไปชิมอาหารกันไหม
โอ้ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
โอเค
อาหารแต่ละจานเนี่ยแปลกตาสำหรับจียอนมากเลยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นสูตรของทางบ้านดีกว่า Family Recipe ค่ะ
อืม
อ๋อของของบ้านที่เตาเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะมีเหมือนถ่ายทอดมาจากที่อื่นเป็นชาววังบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
ผสมกันมา แต่ก็
เราก็ปรับเป็นแนวของเรา อันนี้จะเป็นข้าวมันส้มตำข้าวมันเราหุงด้วยกะทิใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คือ
อันนี้คือน้ำพริกตาแดงนี่แหละ อันนี้เราเรียกปลาแห้งแตงโมค่ะ ความพิเศษอยู่ที่ปลาแห้งที่เราต้องเลือกแล้วก็เอามาตากแห้งก่อน
เนี่ย
ปลาแห้งแตงโมเป็น starter ค่ะ เป็นของไว้ทานเล่น
แล้วเหมาะ starter จริงๆด้วย
อืม
เหมาะเป็นอันแรกแรกเรียกน้ำย่อยดีเลย จานนี้คือแบบหลายมีของหลายสิ่งมากเลย
ค่ะ เราเรียกยำดอกไม้
อันนี้ก็น่ากินนะฮะ และอันนี้เนี่ยผมรู้จากปลาย่าง
อันนี้มันจะมาชุดเดียวกันนะคะ เราจะเรียกว่าชุดข้าวผัดแตงโมปลาดุกย่างน้ำปลาเห็ดโคนญี่ปุ่น ตัวพระเอกมันคือน้ำปลาเห็ดโคนญี่ปุ่นนี่แหละ
น้ำปลาเห็ดโคนญี่ปุ่น
อื
ค่ะ
มเห็ดโคนญี่ปุ่นอยากให้พี่เตาฝากโรงแรมให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ หาโรงแรมบ้านใน The Reminiscence นะคะ จะอยู่หลังสถานีรถไฟสามเสนถ้าใครมาทานหรือมาพักก็จองเข้ามาได้ที่นี่เลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เตาด้วยนะคะที่แบบทำให้จียอนรู้เรื่องอาหารโบราณมากขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไงเดี๋ยวผมจะอยากจะชิมเลย อันนี้
อืม
ข้าวผัดแตงโมปลาดุกย่าง แตงโมมันเข้าไปช่วย ทำหน้าที่ เพิ่มความหวานเล็กๆในข้าวผัด
ข้าวผัดก็จะแบบออกแบบมันๆนะคะแล้วก็มันมีมันมีความ fresh ทำให้แบบมี juicy มากขึ้นแต่ยังไม่มีแบบรสชาติที่เป็นเค็ม
กว่าที่ นะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะใส่นี่เข้าไป
ใช
ต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่
่
อร่อยเลย
ใช่เหรอคะ
พอทุกอย่างอยู่ด้วยกันปุ๊บเข้าใจแล้ว ต้องมาซ้ำแน่นอนเลยโจ๊กเอ้ย
ใดๆอร่อยมุมไหนจะบอก
เข้ากันเข้ากันเลยอืมอร่อยจัง
อร่อย
มาครัวฮาพาชิมชิม
นี่ครับ
นี่รวมมิตรค่ะใส่ทั้งหมดแล้วนะ
โห
หนึ่งสองสาม
จียอน
พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ
ช่วงเวลาที่ผมรอคอยข้าวมันที่หุงด้วยกะทิ
ครัวฮาพาชิมชิมชิม
กลิ่นกะทิชัดเจน
อันนี้เด็ดมากเลยอ่ะหนูชอบมากเลยถ้าสมมติว่ามีข้าวเหนียวนะคะคุณผู้ชม ปั้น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 เสร็จแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มอืมแซ่บบักค่ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอก
เนื้อไก่นุ่มมาก
ตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัว
อืม
นะ
อืมหวานนุ่ม
นะเห็นไหม
ครีมี่มากเลยค่ะ
นี่
อืม
ขนมไทยที่หน้าตาเหมือนดังโงะแต่ว่าของไทยเรานะครับเรียกว่าขนมพระพาย
แล้วมีความหมายดีด้วยนะ
ขนมนี้ก็เหมาะในงานแต่งงาน
มาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม พาไปกิน
ก็ไม่เหมือนใครนะมันก็เป็นแบบเฉพาะตัวของเขาอะเพราะว่าไอ้ถั่วเหลืองแบบเนี้ยเรามักจะไม่ได้กินกับแป้งแบบนี้ อร่อย
ชอบชอบไส้มากเลยอะถั่วเหลือง
อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
จริงๆ
เดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
พี่ชัยจะเลี้ยงหนูใช่ไหมคะ
ข้าวมื้อเดียวแค่นี้สบายมาก พกแค่บัตรเครดิตธนาคารออมสินเพรสทีจใบนี้ก็ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตที่สำคัญนะยังได้รับส่วนลดพิเศษจากร้านค้าที่ร่วมรายการอีกด้วยนะจียอน
โอ้ยชีวิตดีดีอาหารอร่อยบรรยากาศก็ดีแล้วก็มีเจ้ามือตั้งหากสบายจังเลย
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดยชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า โรงพยาบาลรามคำแหง
맛있는 냄새
อะไรเนี่ย
안 녕
สวัสดีครับ
อะไรเธอ
อ้าวไม่ใช่คนเกาหลีเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคนไทยครับ
เอาเหรอหน้าตาคนเกาหลีจัง ชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อดครับ
เอาเหรออายุเท่าไหร่เอ่ย
ใช่ ยี่สิบสามครับ
เอาเหรอเด็กน้อยเนาะ
ใช่ครับ
น่ารักจัง
ก็ก็ไม่น้อยอะครับ
ไม่ต้องพูดเลยเลยเสียงหัวเราะก็แปลออกมาได้ปะ รู้ไหมว่าผู้ชายหล่อเหลาเอาการที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณนี้
ค่ะ
น้องป๊อตเป็นเจ้าของร้าน DeepFry
อ๋อ
เพิ่งเปิดใหม่ๆ
ใช่ ที่ขายออนไลน์ก็จะมีแป้งทอดกรอบครับเป็นสูตรของทางร้านแล้วก็มีซอสสองตัวเป็นซอสเกาหลีกับซอสเผ็ดน้ำผึ้งครับ
ไม่รู้ละ
อยากรู้ว่ารสชาติเขาเป็นไง อร่อยชีสก็อร่อย
อืม
อร่อยอือหือ
อร่อย
ต้องมีสูตรอะไรแน่เลย อย่างนี้อยากรู้ว่าแป้งที่ทอดไก่อร่อยขนาดนี้ ถ้าไปทอดของอย่างอื่นเนี่ยวัตถุดิบอย่างอื่นจะอร่อยเหรอ
อร่อยแน่นอนครับถ้าพี่โจ๊กไม่เชื่อทดลองได้เลยครับผม
นี่คืออุปกรณ์
ใช
ที่จะเตรี่ยมมาอ่ะนี่คือวัตถุดิบนี่เลยนะครับเป็นผักจากโครงการหลวงครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยครับพี่โจ
นี
โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
่ นอกจากนี้ยังไม่พอหรอกนี่เลยวัตถุดิบอีกอันหนึ่งปลาหมึกกุ้งหอมใหญ่อ่ะผมเตรียมให้คุณพร้อมแล้วคุณป๊อต
อ่า อ่าโอเคค่ะ
ได้เลยครับ
อย่างนี้คุณทำได้หรือเปล่า
ได้ครับ กระเจี๊ยบจะเจาะรูนิดนึงอะครับเพื่อให้ความร้อนมันระบายออกมาไม่งั้นถ้าไม่เจาะเวลาทอด
อ๋อ
ไม่งั้นก็จะระเบิดแต่จริงๆแล้วซอสมีหลายชนิดนะมีแบบซอสเทริยากิด้วยแล้วก็ซอส
จะระเบิด
oriental ด้วยแต่ทำไมต้องแบบเลือกเลือกแบบซอส
อ่าใช่
spicy เหมือนแบบของเกาหลีอะค่ะ
เกาหลีอ่ะ
ก็ที่เลือกซอสเกาหลีเพราะเหมือนแบบ แนวเทรนมาด้วยครับ
เทรนนะเทรนเทรน
ใช่คนกำลังกินแล้วก็อีกซอสหนึ่งจะเป็นรสชาติเหมือนคนไทยก็ตอนนี้กำลังคิดที่จะทำซอสเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวครับเป็นซอสหวานสำหรับเด็กกิน
อ่า โอ้ดีดีดีเกาหลีไม่ได้มาแค่เทรนซอสนะฮะสาวเกาหลีก็เทรนในประเทศไทยนี่ก็กำลังได้รับที่นิยมเลยแล้วสาวเกาหลีนี่
ใช่ ใช่ครับสุดยอดเลยฮะ
เชฟชอบเหมือนซอสด้วยไหมฮะ
ก็ชอบนะครับแต่จริงๆแล้วชอบแบบสาวอวบนิดนึงแบบ ได้อุ่นใจเวลาน้ำท่วมนี้เอาไปกั้นหน้าบ้านได้ฮะ กันน้ำท่วมครับตั้งเป็นกระสอบทรายนะครับ กุ้งนี่เราจะบั้งตรงท้องนะครับแล้วเราก็กดเขาเพื่อเวลาทอดตัวเขาจะได้ตรงครับ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองครับ แล้วก็โซดาหนึ่งขวด
ทำไมต้องใส่โซดาครับ
เพื่อฟองอากาศในโซดาเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับส่วนผสมของเราเวลาไปชุบทอดในน้ำมันร้อนเนี่ยมันจะพองกรอบนานขึ้น
เฮ้ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้เทคนิคเทคนิค
ใช่ อันนี้เป็นส่วนของแป้งที่ผสมนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ใช่ครับแต่ถ้าชุบไก่ชุบอะไรปกติก็ชุบแค่นี้พอครับแต่อันนี้เป็นสำหรับชุบผักเพราะว่ามันจะติดยากนิดนึงก็เราต้องชุบแป้งแห้งก่อน
งั้นเราก็
เริ่มจากเทน้ำมันลงเตานะฮะต้องบอกเลยนะฮะวันนี้เราทอดด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้าแบบนี้ครับที่ใช้ง่ายสะดวกและปลอดภัยมากนะครับเพราะไม่มีประกายไฟ อย่างเมนูทอดวันนี้เราก็แค่เลือกโปรแกรมทอดเดี๋ยวน้ำมันก็จะค่อยๆร้อนตามอุณหภูมิที่พอเหมาะแถมยังมีฟังก์ชันหลากหลายเหมาะกับการปรุงอาหารแต่ละชนิดอีกด้วยนะจียอน
พี่โจ๊กน้ำมันร้อนเร็วมากเลย เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้
แป๊บเดียวเองอะ
ปุ๊ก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 
วิธีทอดไม่ให้มันติดก้นกระทะก็คือจุ่มลงไปก่อนนะครับพอมันเริ่มพองเราก็ปล่อยเลย
ให้มันพองตัวก่อนเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็วิธีไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่ตัวนะครับเราก็จะปล่อยไปข้างหน้าอย่างนี้ น้ำมันก็จะเด็นไปข้างหน้า
อ๋อ
อืมแป้งดี
อร่อยมาก พี่พูดนะ แป้งของน้องเนี่ย ถ้าพี่ซื้อรถป่ะพี่จะเหมา
เหมา
ลดราคา
ได้ครับผม
โอ้โหเอาไปทอดให้เมียกินยังไม่ได้ชิมซอส
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยววันนี้ป้าจะสอนทำซอสเกาหลีครับ
ดีเลย
มาใส่มิรินก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโคชูจังนะครับ นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ อันนี้เป็นผงกระเทียมครับแล้วก็พริกเกาหลีผสมกับพริกปาปริก้า
ว้าว
น้ำตาลกับเกลือนะครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปครับ
โอ้
อ๋อ
วิธีการเช็คซอส
ไหมถ้าหิวยิ่ง
คือใช้ได้แล้วครับเมื่อเชฟไปนะครับรอยจะตรงครับไม่มีน้ำไหลออกมาอันนี้คือซอสข้นได้ที่แล้ว
โอ้โหจำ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 เลยโจ๊ก
สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอก
นอกจากธุรกิจที่ทำตรงนี้ที่เราเริ่มต้นมาได้สวยงามแล้ว
ครับ
เรามีขายออนไลน์มีอะไรอย่างนี้คุณจะต่อยอดการเป็นเชฟของคุณต่อไปไหม
ใช่
ยังไงคะ
ก็คิดไว้ว่าอยากจะพัฒนาแป้งกับซอสเนี่ยให้วางขายตามห้างตามร้านทั่วไปแล้วก็ อยาก มีร้านสักร้านหนึ่งเพราะว่าลูกค้าถามตลอดว่าหน้าร้านอยู่ที่ไหนแต่ว่ายังไม่มีหน้าร้านเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเปิดหน้าร้าน
ครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
อย่างนี้ต้องซื้อทั้งแป้ง ซื้อทั้งซอสหนุ่มๆสาวๆใครก็ตามที่อยากอุดหนุน ต้องบอกเลยว่าฝากร้านครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ฝากร้าน DeepFly ด้วยนะครับเป็นซอสเกาหลีแล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook นะครับ DeepFly นะครับหรือว่า ไอ จี นะครับ DeepFly underscore บี เค เค ครับ
ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้ขอบคุณเชฟป๊อตจากร้าน
ค่ะ
DeepFly มาก
ค่ะ
ที่มาทอดของดีๆให้เราดูกันสด
ใช่ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณครับขอบคุณค
ๆขอบคุณมาก
ะ
รับ
ครับสวัสดีครับ
ว้าว ช่วงนี้กระแส fit and firm กำลังมาแรงเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่อายุน้อยๆ แล้วออกกำลังกายแบบหักโหมจนเกินไป แบบนี้จะมีผลต่อร่างกายบ้างหรือเปล่า ไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันเลยค่ะ
ถ้าหักโหมมากๆเนี่ยก็มีผลนะคะ ตั้งแต่ท่าทางของการทำเลยค่ะ ถ้าหักโหมบิดคอเอี้ยวขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยจะมีผลทำให้เกิดหลอดเลือดที่วิ่งเข้าสมองเกิดการฉีกขาดได้ หมอนรองกระดูกคออาจจะเคลื่อนทับไขสันหลังทำให้เกิดอัมพาตตามมา หรือแม้แต่ส่งผลต่อระบบหัวใจนะคะทำให้หัวใจอ่ะสูบฉีดไม่ทันเกิดภาวะ เป็นลมหมดสติศีรษะกระแทกพื้นแล้วเลือดออกในสมองตามมา หรือบางคนหักโหมมาก ใช้หลักสูตรเร่งรัดค่ะ ใช้ฮอร์โมนกระตุ้น ใช้ยากระตุ้น ทำให้ระบบลิ่มเลือดเนี่ยผิดปกติ เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันที่สมอง แล้วก็มีอัมพาตตามมาได้นะคะ
แล้วถ้าเกิดบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย เราจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ถ้าบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยประคบเย็นช่วยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เคยมีปวดหัวนำมาก่อน อยู่ๆปวดหัวรุนแรง ปวดคอรุนแรง อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของเส้นเลือดฉีก หรือหมอนรองกระดูกคอเคลื่อนทับไขสันหลัง ถ้าทิ้งเอาไว้อาจจะมีอัมพาตตามมาได้นะคะ ให้รีบพบแพทย์โดยด่วนเลยค่ะ
ฟิตหุ่นกันแบบพอดีนะคะ อย่าหักโหมจนร่างกายบาดเจ็บค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอใจดีดีจากโรงพยาบาลรามคำแหงที่มาให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะคะ
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย นิตยสารกรูเม่แอนด์ควีซีน
อ่าต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยฮานะคะ
ตอนเด็กๆจียอนอยากเป็นอะไรครับ
ตอนเด็กๆเหรอคะ คือจียอนเป็นคนที่แบบคิดเปลี่ยนแบบบ่อยมาก
อาชีพในโลกเราเนี่ยมีหลากหลายนะฮะเหมาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีอาชีพที่แปลกด้วย
เหมาะกับจียอนมากเพราะว่าจียอนนี่ชอบเปลี่ยนอาชีพเยอะเหลือเกินรู้หรือไม่
อ่า
รับจ้างนอนเฮ้ย
เฮ้ยรับจ้างนอนยังไงอ่ะ
ฟังแล้วอาจจะตกใจรับจ้างนอนจริงๆแล้วมาจากองค์การนาซาฮะ
อ่าฮะ
ที่รับจ้างคนไปนอนบนเตียงเจ็ดสิบวัน เขาให้ใช้ชีวิตแบบนอนกิจกรรมทุกอย่างก็จะต้องนอนอยู่บนเตียงและใช้อุปกรณ์ที่ออกแบบมาพิเศษเท่านั้น
รอได้ได้เงินด้วย ก็ดีนะ
ดีมีมีนอนอย่างอื่นไหมรู้ปะ
มีมีมีค่ะ
นอนแปลกๆ
นอนกับผี
อาชีพนะ
ใช่ อาชีพนอนกับผี ก็คือแบบบางคนอ่ะอาจจะแบบซื้อคอนโดหรือบ้านที่แบบมือสองแล้วก็เราก็แบบไม่กล้าไม่กล้าที่จะเข้าไปแบบอยู่ก่อนอ่ะ
แล้ว
ก็เลยเราก็จ้างคนมานอนก่อน ทดลองดูก่อนว่าบ้านนี้หรือว่าคอนโดนี้โอเคหรือเปล่า
ตรงนี้น่าสนใจอาชีพนี้สองเด้งนะครับเพราะว่าเราเนี่ยรับเงินจากเจ้าของบ้านมาแล้วอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาบอกอีกคนหนึ่งว่าไม่มีผีสุดยอดเฉียบนี่นอกจากนอนแล้วเนี่ย
อืม
มีแปลกอีกรับจ้างดม
อ่าฮะ
ดมกลิ่นตัวคนแล้วก็เพื่อเวลาสินค้าออกมาขายแล้วเนี่ยมันฉุนเกินไปหรือเปล่ามันสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่า
อ๋อ
วันนี้รายการของเราเตรียมอุปกรณ์มาทดสอบจมูกเราสองคน
อือฮึ ใบกะเพรา
พี่ว่าจียอนน่าจะผิดพี่เดาว่ามันคือใบโหระพา หนึ่งสองสาม
เนี่ยใบกะเพรา
นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะใช่นะ คุณตอบว่าอะไรครับ
มิ้นท์
มันเกือบจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องฮะผมเดาว่าผิด
อ้าว
มันอาจจะเป็นมิ้นท์แต่จริงๆเขาต้องเรียกมันว่ายาสีฟันครับ เนี่ยเชียบ
จริงด้วยมีอีกอาชีพหนึ่ง
ครับ
อาชีพนักชิม
ฟังดูธรรมดานักชิมชิมอะไรอ่ะ
ก็ชิมชิมทั่วไปพวกอาหารสุนัข
ไม่ธรรมดาละ
อาหารแมว
เราจะให้หมามาชิมก็ไม่ได้เพราะมันไม่สามารถวิเคราะห์รสชาติให้เราฟังได้
อ๋อ เขาก็ชิมชิมงำงำงำแล้วก็ อย่างนี้อยู่พวกพวกเรานี่แหละต้องไปชิมด้วย
อื มก็ต้องอืม
แล้วก็เราก็อธิบายว่า กรอบไหมชุนไหมนุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืมอ่าก็แปลกดีนะฮะเออ
อ่าก็เลยวันนี้นะคะเราก็จัดให้เป็นมีทดลองด้วยค่ะเอามาค่ะ
เที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อย
เหมือนที่เราคุ้นเคยในร้าน
เฮ้ยเป็นเป็นอันนั้นแน่เลยพี่โจ๊ก
อะไรอ่ะ
อันนั้นนะที่อันยาวๆอ่ะ
ขาวๆใช่น่าจะใช่อันนั้น
อืมใช่เลย
พาพาชิมชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิมชิมชิม
โอ้ยนี่มันหมูอบแห้ง อือยิ้มเลยอร่อยถึงว่า แม่ทีมงาน
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารสุนัขแน่นะ
อาหารมนุษย์นี่นะ
เกือบแล้วตกใจมาก <laughs> สนุกมากค่ะ
วันนี้สนุก ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยได้รู้อาชีพต่างๆเยอะมากที่เราไม่คิดว่าจะมีอาชีพเหล่านี้อยู่บนโลกของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ต่อให้เราทำอาชีพอะไรเราต้องซื่อสัตย์และสุจริตกับอาชีพที่เราทำกันด้วยนะคะ
น่ารักมากครับ
ว่าไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ว่าวันนี้เวลาความสุขหมดลงซะแล้วครับ
ใช่ค่ะพบกับพวกเราได้นะคะทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงทางช่อง เก้า MCOT เอช ดี และ Modern ไนน์ ที วี ค่ะ
ครับวันนี้ครัวฮาพาชิมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมุมไหน
ตามสองพิธีกรไปตะลอนชิมอาหารฟิวชั่นจากร้าน Hangout สุดเท่ แล้วเปิดประตูห้องครัว Say Hi แขกรับเชิญระดับตัวท็อปอย่างออฟปองศักดิ์ที่จะมาโชว์ลีลาปลายจวักให้สองพิธีกรได้ลองชิมฝีมือ ห้ามพลาดความสนุกเด็ดขาดเลยนะคะ
ชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen